ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ
เออเอาหมูขึ้นไปเอา หนึ่งสองสาม หนึ่ง พุ่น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 แกพุ่นพุ่นหนาตู้พุ่นเมื่อพุ่น พุ่นพุ่นหนาพุ่นหนาพุ่น
พูดหลาย
เร็ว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  นั่นลงหักถีบขึ้นไปได้แล้วหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะสอง
แม่แม่
แบวเงิน
หนูบอกกล้าไปผู้ชายแกนี่หลายมีแต่ทหาร
นั่นแหละ
อะไรสิได้ไหมไง
ไปเลย ให้เขาตายแล้วตายยังค่อยเลยเขาตายได้เทียหรอ
เป็นตาเงินเนาะ
ไอ้ ได้กับมานอกแล้วจัดให้จักเทียสองเทียนั่นเป็นหยัง เอาให้กินเหล้าขาวติผู้บ่าวแก่นี่ กินเหล้าขาวนี่หามน้อยได้เข้ามา
เบียร์เบียร์ อันกินไม่ได้พ่อ ดูยิงเป็นฟังกินไม่ได้เบียร์หรอก เบียร์เบียร์
ขึ้นมาเท่าขึ้นมา
อีหยัง อีหยัง
เขาเอาเหล้าขาวหนูกิน
มึงกินอยี่ติ
กินตัว
เอา หนึ่งสองสาม
เอา
เมียมึงพูดอย่างดี
เขาเลยสิมากินท่านน้ำอีหลี
พี่กี้
เพราะมันสอกเลินละสิ
ว่าเป็นหยังหรอก เอาเงินสักก่อน เมียมึงจะมาหลังเนี่ย
ขอบคุณค่ะอย่ามองนะอย่าเด้อ
มาตลาดสารถีผมเนี่ยนั่น เศร้าเศร้าหนีหนี
ให้คนนี้ซะของเนี่ย
ว่าสิจ้างยุงว่าจ้างแล้ว
นี่
สิไปจ้างพระเอกพูดดอก
เอาพระเอกพูดกับมาตัวนี้
สิไปจ้างสร้างเรา
เอา
ชาลีมันเทิงเสามาเอา
อยากเห็นบ่
อยากเห็น
มาคือพาไปเบิ่งมาแล้ว
ไปสั่น
สรุปแล้วก็ได้ซ้ำ